สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ หรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ เมื่อมีรถใหม่ ๆ เข้ามาอย่างนี้นะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่า รถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมพามาชม นะฮะ Mazda บี สองพันห้า Magnum ปี สองห้าสามหก นะครับ คันนี้เป็นแคปรถสวยนะครับ สภาพเครื่องดี เกียร์ดีช่วงล่างดี ยางดีนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเป็นพวงมาลัย power แท้ด้วยนะครับผมนะฮะสภาพนะครับ จะเป็นอย่างไรเรามาชมกันนะครับ รถคันนี้สีสันลูกค้าเก็บมาหมดแล้วนะครับ เจ้าของเดิม แต่สีอาจจะด้านๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีตำหนิยังมีอยู่ก็คือเขาเก็บมาแล้วแหละครับรอบนึงนะครับ แต่ว่าสภาพมันก็จะมีสีร่อนบ้างอะไรบ้างนี่นะครับ แต่รถเก่านะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาใด ๆนะครับนะฮะถ้าลูกค้าคิดเหมือนผมนะฮะ มาชมสภาพภายในกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมืด ภายในแผงประตูสมบูรณ์แบบมากนะครับ ก็คือไม่มีฉีกขาดใด ๆ เลยทั้งสองข้างนะครับ ถือว่าสวยจริงๆนะก็จะมีแค่เพียงเบาะคนขับเท่านั้นก็คือปีกเบาะนะครับ บนล่างนะครับ ที่มีตำหนิหนังเบาะคือหนังเดิมนะฮะก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมนะฮะ ด้านหลังนะครับ แคปกว้างนะครับ เป็น super cab นะครับ ก็นั่งได้นะครับ ตัวนี้นั่งได้นะครับ หลังคงหลังคาสะอาดสะอ้านไฟ ในเก๋งยังสามารถใช้งานได้นะฮะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมโรงงานนะครับผม ภายในก็แอร์เย็นนะครับผม ไมล์คันนี้ก็โหถือว่าไมล์น้อยนะครับ มันเป็นรถทางเหนือนะครับ ส่วนมากเขาจะทนุถนอมรถค่อนข้างดีนะครับสองแสนหกหมื่นนะครับ เกจวัดสวยๆเรือนทำไมนะเรือนไมล์สวยไมล์อ่าเข็มวัดไม่เบี้ยวนะครับ เกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเราวนไปทางนู้นเดี๋ยวไปดูเรื่องของ อ่าห้องเครื่องนะครับ ความเดิมนะฮะเม็ดอาร์คนี่ครับ จริงๆมันจะเป็นสีขาวแบบขาวๆนะครับ ลูกค้าเหมือนมาทำขาวมุกนะครับผมนะเม็ดอาร์คชัดเจนหมดนะครับ นี่คือเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ เดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำนะครับผม นะฮะ สภาพรถสวยจริงๆนะฮะถ้าท่านใดหารถราคาไม่ถึงแสน อยากได้รถที่ใช้งานทนๆนะครับนะครับ ขับแล้วไม่ค่อยมีปัญหาไม่จุกจิกนะฮะต้องเป็นเรื่องของตัวนี้ละนะครับผมมันเป็นเครื่องของ Isuzu นะครับผมนะฮะแคปใหญ่มากกว้างนะฮะยางนะฮะ ยางตัวนี้ก็โอ้โหยางดีนะครับ ส่วนปียางนะครับอยู่ปี สองพันสิบแปด นะฮะแต่ว่าคุณภาพดอกยางความนุ่มนะครับ ยางดีมากดอกยางเต็มๆเหมือนยางใหม่เลยนะครับส่วนแชสซงแชสซีนะครับอันนี้เขาพ่นกันสนิมมาตั้งแต่นานแล้วนะครับดูจากการพ่นนะครับช่วงช่วงล่างดีแชสซีไม่มีผุไม่มีดำนะครับ สวยๆแน่นอนเพราะรถทางเหนือนะครับพอไม่ได้ลุยน้ำเค็มไม่มีน้ำเค็มไม่มีทะเลนะครับ นะครับในสีสันก็จะมีซีดพวกนี้นะครับแต่รถบางๆรถดูสวยนะฮะต้องมาดูตัวจริงมีซีดทั่วไปนะฮะมีสีซีดทั่วทั่วไปนะครับผม นะนะครับไม่มีหนาไม่มีชนหนักนะครับไม่มีโป๊หนานะครับแม็กเลนงไลเนอร์มีครบไม่เคยติดคอกนะครับนะ ชายท้ายสวยๆนะครับ นะไม่มีผุ ไม่มีผุใดๆเลยนะครับ อ่ะนะครับมาดูฝั่งด้านนี้บ้างนะครับ นี่ครับสีสันก็จะมีตำหนิสีลอกนะฮะสีลอกหน่อยเพราะว่ามันเป็นสีที่เขามาพ่นใหม่ นะครับก็คือเป็นศาสตร์สีของตัว ขาวมุกนะครับแต่อาจจะไม่เงานะฮะแต่ว่าถ้าลูกค้าไปขัดเงาเอาเองน่าจะขึ้นกว่านี้นะครับผมแต่แม็กเลเนอร์ถือว่าสวยมากนะเหมือนไม่ได้ใช้งานบรรทุกอะไรอะไรเลยครับผมรอยขีดข่วนแทบไม่มีนะครับ อ่ะมาดูนะฮะก็จะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับรอยขูด ภายในนะครับ ภายในสวยนะฮะฝั่งนี้ก็สวยเช่นกันนะฮะ ความเดิมนะฮะบอดี้มาด้าดีมากนะฮะ ไม่ค่อยเจอผุนะครับน้อยนักน้อยหนานะครับถ้าไม่ใช้แบบสมบุกสมบันจริงๆนะครับเม็ดอาร์คนี่ครับชัดเจนหมดเลยนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลยนะครับ นะครับงานดีนะครับมีมาด้าเนี่ยนะครับที่ อ่า เอาเครื่องเขาแต่ทำดีกว่าเขานะครับต้องเป็นมาด้าตัวนี้เลยนะครับภายในคอนโซลคอนโซลสวยนะครับสภาพคอนโซลสมบูรณ์นะฮะ นี่ครับโหยังใช้งานได้ soft ยังยังยังดีอยู่ถือว่ายังโอเคนะครับน้ำไม่แตกไม่ฉีกนะครับ พวกนี้ถือว่าสภาพดี นะครับ อ่ะมาดูนะครับ ส่วนภาษีคันนี้อยู่ที่ หกเจ็ดนะครับผม นะฮะ นี่ครับน่าจะเป็นเคยเป็นรถของ อ่ากองทัพอากาศอะไรสักอย่างนะฮะที่เขาหรือเขาอาจจะทำงานในนั้นนะครับผมนะฮะ นี่ครับภายในด้านหน้าก็จะมีกันชนนิดหน่อยเคยเก็บสีโป๊สีมาหน่อยนะครับ อ่ะนะครับมาดูห้องเครื่องนะครับมาดูห้องเครื่องกัน รถคันนี้ลืมบอกไปนะครับรถคันนี้จดใหม่เนื่องจากภาษีไม่ขาดต่อนะครับก็คือไม่ต่อภาษีเกินสามปีก็จดใหม่นะครับจดมาเรียบร้อยไปโอนได้ทั่วไปนะครับ เลขคานชัดเจนอันนี้ลูกค้าพ่นห้องเครื่องมาด้วยนะครับ ซุ้มซอกพวกนี้คือเดิมหมดนะครับนะฮะ พ่นมาดีสวยนะครับซุ้มซอกเดิมเพจอยู่ครบโหถือว่างานสีค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับในห้องเครื่อง นะฮะ นี่ครับซุ้มซอกพวกนี้คือเดิมหมดเลยไม่ได้ชนนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำนะฮะ ฝากระโปรงเดิมๆสติกเกอร์อยู่ครบซีลต่างๆของเขาเดิมหมดเลยนะครับเครื่องยนต์ สวยแบตดีเหมือนแบตใหม่นะครับ นะครับไม่ได้ตกแต่งห้องเครื่องไม่ได้ใส่ header นะครับเดิมๆเลย อ่ะนะครับ นี่หม้อน้ำยังเป็นของเขาของเดิมของเขาอยู่นะครับ พวงมาลัย power ตัวนี้จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เห็นไหมครับสังเกตนะที่มีฝาเติมน้ำมัน ไฮดรอลิกนะครับ นะตัวนี้นะครับ ปั๊ม power กับตัวเติมน้ำมัน power จะอยู่ในตัวเดียวกันนะครับจะไม่เหมือนรุ่นอื่นๆรุ่นอื่นจะมีถังเติมน้ำมันต่างหากปั๊มแล้วก็มีสายเข้าไปนะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มกับสาย นะครับคือปั๊ม กับตัวเติมน้ำมันคืออยู่ในจุดเดียวกันสังเกตของ Mazda นะครับถ้าเป็นของ power แท้นะครับจะเป็นแบบนี้กระปุกแบบนี้เลยนะครับไม่ใช่แยกนะครับถ้าแยกก็คือ power ติดตั้งนะครับ อ่ะนี่ครับ สวยๆนะฮะมาดูเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยนะครับนะฮะคันนี้ ท่านใดที่สนใจคันนี้ไม่ควรพลาดผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับในเรื่องของการขับขี่ถือว่าดีมาก นะครับแล้วก็น่าจะใช้ได้ยาวๆนะครับ นะฮะนี่ไฟทุกอย่างขึ้นได้หมดนะนาฬิกาต่างๆยังใช้ได้นะครับนะ นี่ครับติดง่าย นะครับรอบเครื่องก็ไม่สูงมากถือว่าทำได้ดีนะครับแสดงว่าเครื่องยนต์ยังสมบูรณ์ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะครับเพราะว่าถ้าเราตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงไม่ได้รถมันมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับ นะฮะ เกียร์พวกนี้นะครับนี่พวก วัดรอบเครื่องความเร็วต่างๆใช้งานได้หมดนะครับ ไฟนงไฟหน้าติดปกตินะครับดูใส่แสงด้านหน้านะครับ นะ ไฟเลี้ยวนะครับติดปกติ โอ้โหถือว่าสมบูรณ์นะครับไฟสูงนะครับติดนะฮะแต่ แต่อันนี้เดี๋ยวเช็คนะครับโอ้แต่มันอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเราเช็คให้ มีพลาดอันเดียวคือแต่นี่แหละครับแต่พวงมาลัยนี่สวยนะมันอาจจะเป็นรุ่นท็อปในรุ่นปีของปีนั้นนะครับนะฮะ อ่าผมซึ่งเคยเจอส่วนมากก็เป็น power ติดตั้งแต่ตัวนี้ก็จะเป็น power แท้นะครับอันนี้พวงมาลัยก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะฮะแต่ว่าถือว่าสมบูรณ์สวยนะครับ นะแต่เดี๋ยวดูให้นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่ามันกด ที่ตรงไหนเหมือนไม่ลงกาวนะครับผม อ่ะไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าอันที่มันสำคัญมากกว่านี้นะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับไม่เค นะครับเฟืองนะฮะถือว่า นิ่งเงียบนะครับไม่ถือว่าเคเฟืองยังไม่ถือว่าสึกมากเพราะว่ารถพวกนี้ไม่ใช่ใช้สายพานไทมิ่งหรือว่าโซ่นะครับมันจะเป็นเฟืองโขกกันนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีไอนะครับเครื่องยนต์ดีถ้าร้อนมากๆถึงจะมีนิดๆก็เป็นธรรมดาของตัวอีซูเครื่องตัวอีซูตัวนี้นะครับเขาเรียกมังกรดำนะฮะก็คือ อ่าจริงๆมันเป็นอยู่ในรุ่นของอีซูมังกรทองนะฮะแต่เขามันเป็นสีดำเขาเลยเป็นมังกรดำนะฮะ เหมือนกันเด๊ะนะครับฝา อาจจะแตกต่างฝาครอบตรงนี้ที่มัน slope ลงไปนิดหน่อยนะครับ มีความแตกต่างนิดๆหน่อยๆฝาหม้อน้ำมาถ้าเป็นอีซูอาจจะมาเปิดอยู่ตรงหม้อน้ำนะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดวาล์วอยู่ตรง วาล์วน้ำเลยนะครับ อ่ะมาดูเรื่องของนะครับ ตัวพวงมาลัย power หม้อน้ำนะครับ ไม่มีดันแน่นอนนะครับพวงมาลัย power ก็เบานะครับ เบาดีนะครับ หมุนมือเดียวได้เลยนะครับผม นะครับผม อ่านะครับ โอเคนะครับท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับเร่งเอกสารพร้อมโอนเลยยางดีสี่เส้น ทรงรถสวยเครื่องเกียร์ดีคันนี้ก็เปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะลูกค้าสนใจคันนี้ลูกค้าต้องมารับเองนะครับของเหลวนะครับสามารถ อ่าของเหลวอันนี้ไม่ได้แถมให้นะครับต้องขออภัยซึ่งคันนี้ราคาสูงมากซื้อมาเจ็ดสิบเกือบจะเจ็ดสิบห้าแล้ว น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายลูกค้าต้องไปเปลี่ยนเองนะครับคันนี้เปิดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทมารับเองของเหลวไปเปลี่ยนเองนะครับสภาพนะครับเราเช็คระบบให้น้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรไม่ขาดแน่นอนลูกค้าขี่ถึงบ้านแน่นอนนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน จะสนใจนะฮะโทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง ท่านใดอยากรู้รถตัวจริงคันนี้นะครับสามารถโทรสอบถามก่อนว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่าถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองท่านสามารถมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ